เอาคันที่สองเสร็จเรียบร้อย ลองรถเรียบร้อยนะเดี๋ยวพาไปดู อ้าวนี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้ว จบไหมวัยรุ่นคันนี้2 วันครึ่ง คันเขียว3 วันครึ่ง4 วันรวมไปทั้งหมดกี่วัน2 วันครึ่งกับ3 วันครึ่ง6 วัน2 คัน รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะจ๊ะ ดูกันได้เลย ลองสดๆร้อนๆโน่น เสียงเบรกหวานฉ่ำเหมือนเดิม คันเขียว3 วันครึ่ง คันนี้2 วันครึ่งนะ รวมแล้วทั้งหมด6 วันผมใช้เวลา6 วันทำ2 คันนะ คัสซีเป็นฮีโน่3ใบปัดทั้งคู่นะ จบนะ วัยรุ่นบอกแล้วชั่วโมงนี้อยากได้ก็จัดประหยัดทำไม นะครับช่างบอยจัดการให้เจอกันอีกทีที่นครพนมนะ เสร็จจากนครพนมแล้วก็จะไปหนองบัวลำพูต่อแล้วค่อยเข้าบ้านนะครับฝากไว้ด้วยวัยรุ่นปูน